ทุกคนในกลุ่มโปรดดู
คนเรามันไม่รู้ตัวเองเนาะ
ดูแม่งมีบั๊กในเกมไม่ใช่บั๊กมั้งคงจะเป็นวงจร
พูดทีหลังบอกไม่ต้องไปเอากับคนอื่นก็ไม่เป็นไร
redstone
เราไม่ต้องเอามันก็ได้นี่พูดอย่างนี้เลยนะ
นะ ละมั้งนะ
กูอยากจะอ้วก
เนี่ย ทีแรกทำวงจรไฟไว้
โอ้ยไม่รู้คนมันโดนเสน่ห์ยาแฝดมันก็เป็นอย่างนั้น โดนของ หลง
แล้ว
หลง
พอดีโหลด map มาเนี่ย map สวยมากเนี่ย สวยสวยโหลด map มา
ไปไหน ไปไหนคุณพลอยจะไปไหน
แล้วดู อันนี้มัน ไม่รู้ดิวาง redstone แล้วมันเป็นอย่างเงี้ย
ไปหอนต่อมีแรงหอน
เนี่ย อันนี้มันมีปุ่มต่อไปไง อันนี้มันก็เปิดไฟไว้ พอดีทำ redstone เดี๋ยวให้พัดดูนะในกลุ่มอ่ะ
บอกมันจะไปประกวดร้องเพลงเหรอหอนนะ
ถ้าจะทำให้ไฟมัน กระพริบก็ต้องไปกดปุ่มปิดตรงนู้น เนี่ยปุ่มปิดตรงเนี้ย
มันพูดอะไรแวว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 
เนี่ยปุ่มปิ ดลงไว้ เดี๋ยวดูนะ ดูให้ดี ดูให้ดี ดูให้ดี
อ๋อเหรอโอ้โห เจ๊
จุดไปฟุตใจไฟกระพริบแน่นอน
โชกุนถ้ายายเรียกยายอาบน้ำอยู่นะ
ครับ ครับ นี่ เห็นไหมว่ามันไฟกระพริบ
ไปอาบน้ำละปวดขี้เลย
เห็นไหมว่ามันไฟกระพริบ ใครๆก็ทำได้แต่ไม่รู้ว่าต้องต่อวงจรยังไงต่อมั่วๆเอา ดู เด้ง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  ดูดูดูไฟกระพริบ
เทฉี่อยู่ชั้น6โชกุน
ครับ
หนูเอาแปรงลงมาเหรอเนี่ย
ทำไมฮะ
แปรงโชกุนอยู่ไหน
ก็อยู่ตรงเนี้ย
มีที่ไหนล่ะ
โอเค แค่นี้นะ
เออวางไปแล้วล่ะโอเค
บ๊ายบาย เดี๋ยวจะส่ง แล้วส่งให้พัดดูด้วย โอเคไหม